พลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์หนองกี่โซล่าเซลล์มาติดพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ อะไรนะเขาเรียก จังหวัดนครราชสีมาอำเภอหนองบุญมาก เขาเรียกว่าบ้านหัวทำนบนะครับนะอันนี้เป็นไร่นะครับสูบไร่ประมาณ20ไร่เป็น submerse นะครับ submerse ของระบบอเมริกานะครับนะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับนะ นี่สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์เลยครับผม นี่ครับจากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมตู้แปลงพลังงานแล้วเรามีตัว booster converter ด้วยครับผม นี่คือทำมันน้ำหยด แล้วก็จะทำข้าวโพดสปริงเกอร์นะครับนะ นี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม นี่ติดตั้งเสร็จแล้วครับนะ นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับ เราจะมีทั้งหมด2ชุดนะ อีกชุดหนึ่ง จะใช้มอเตอร์นะครับมอเตอร์3เฟสนะ นี่ครับคือพลังงานแสงอาทิตย์คือมอเตอร์ นี่กำลังจะติดต่ออีกชุดที่2ครับผม นี่ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์น้ำลึกประมาณ60เมตรนะครับนะ นี่ครับตู้แปลงพลังงานของเราครับยังไม่ได้ติดตั้งเลยครับ ยังไม่ได้ติดระบบนะครับเดี๋ยว อีกวัน2วันเราจะมาติดคือเกี่ยวกับการ ใช้ หลอดไฟทีวีตู้เย็นซักผ้าใช้ในกล่องเดียวกันครับผมเพื่อแปลงพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม นี่ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม รถคันนี้หายไปนานครับเพราะเอาไปซ่อม เพราะยางหาไม่มีขายในประเทศไทยต้องสั่งยางมาจากนอกครับยาง35นี่ครับ สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม นี่ครับ น้ำออกเต็มที่ไม่มี ปัญหาเลยครับผม นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับ น้ำออกเต็มท่อเลยครับนะ
โอ้ยมาคนละนิ้ว โอ้คนละนิ้ว
นี่ครับโอ้โห นี่ขนาดคนละนิ้วนะครับนะ
นิ้วสอง
นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม โอ้โหแรงจริงเลยเนาะสุดยอดเลยเนาะ
นี่ครึ่ง
อันนี้มันแรงดีไง
สอง
สุดยอดเลย
พ่อนี่นิ้วสอง
ใช่ไหมครับผมนี่ครับ พ่อไม่อยู่นะครับนะพ่อไม่อยู่
ต่อ
นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับอยู่แต่เจ้าของนะครับนี่เจ้าของนั่งยืนปากเว่ยนะครับผม พลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์ที่คุณเลือกได้ครับ มันน้ำหยดอ้อยน้ำหยด ที่คุณเลือกได้ครับผมนู้นแผงครับ ไฟใช้ฟรีวันนี้นี่คือแดดไม่มีแล้วนะครับนะที่ ตอนนี้เขาเรียกแดดอ่อนแล้วนะตัวนี้ก็เป็น stabilizer เพื่อความควบคุมแต่แสงแดดเลยครับผม พลังงานแสงอาทิตย์จากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันที่15เดือน6 2558ครับผม สวัสดีครับจากหนองกี่โซล่าเซลล์ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของก่อนนะวันหลัง